จากข้อมูลชุดนี้ถ้าพิมพ์เลขหนึ่งสามารถ vlookup ได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ วิธีการทำ อันดับแรกเราดูข้อมูลเราก่อนว่าข้อมูลซ้ำกันไหม จะเห็นว่ารหัสพนักงานไม่ซ้ำกัน ก็คือเลขหนึ่ง สอง สาม และ สิบห้า ตรงนี้ พิมพ์เท่ากับ vlookup เปิดวงเล็บ ฟันหนู ดอกจัน ฟันหนู and คลิกข้อมูลที่ต้องการ and ฟันหนู ดอกจัน ฟันหนู คอมมา คลุมข้อมูลในตาราง คอมมาสอง จะได้ชื่อพนักงาน คอมมาศูนย์ ต่อไปอยากหาเงินเดือน โดยปกติเราจะทำการคัดลอกที่เราพิมพ์สูตรไว้ แล้วเปลี่ยนตรงนี้จาก สอง เป็น สาม ถ้าเป็นตำแหน่งเป็น สี่ ระดับเป็น ห้า สถานที่เป็น หก ถ้า vlookup ไม่เจอข้อมูลในตารางจะขึ้น เอ็น เอ อยากเปลี่ยน เอ็น เอ เป็นข้อความว่าไม่เจอ ใส่ if error ด้านหน้า vlookup ด้านหลัง คอมมา ฟันหนู ใส่ข้อความที่ต้องการ ผมจะใส่ไม่เจอ และฟันหนู ถ้าอยาก vlookup ทีเดียว เราเปลี่ยนตรงนี้ พิมพ์วงเล็บก้ามปูไว้ข้างหน้า เราอยากได้ข้อมูลเรียงกันใส่เลข สาม คอมมา สี่ คอมมา ห้า และ คอมมา หก อย่าลืมปิดวงเล็บก้ามปู และ คอมมา enter ถ้าไม่อยากได้ข้อมูลเรียงกัน สามารถกำหนดได้ เปลี่ยนจากเงินเดือนเลข สาม เป็นตำแหน่งเลข สี่ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ